ที่เจ็บไข้วัดไอเฮือนหายเคาะเคียงทั้งอุบาทหายหายของประจำกันมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจตลอดไปเด้อเด้อมีอายุมันเยอะมันเยอะ
ก่อนเราจะขึ้นไปวัดภูไหว้ไหว้วัดภูเนาะ เราจะแวะซื้อดอก ดอกไม้ซื้อ ซื้อหยังเกาะ
อ้าวมึงเงินมา
ซื้อธูปไปบูชาแล้วก็ผูกแขนเอาโชคเอาชัยเนาะ
แล้วฝนตกเลย ผูกให้ในติ
หายกวดนี้หายกวดนี้ดีกวดเขาดีกวดเขามาเยอะกวนเอออยู่ดีมีแห่งมันเยอะดกเด้อคำเสาสมภาพพ่ออกสุขในลาตีอยู่สบายเบาเนื้อย่ำนางนอนในห้องสวรรค์ไพ่ให้พ้นโศกขอจะมีใจก่อเกือสู้สวดศาสนาย่ำจะยกยังใหญ่ไปทินทางใดขออย่ามีพ้อยไพ่ขาด
สบายดีทุกคน ตอนนี้ดาอยู่วัดภูจำปาสัก มาฮอดแล้ววัดภูจำปาสักเนาะ พระรับดาละพาทุกคนไปไหว้พระอยู่วัดภูจำปาสัก วัดภูจำปาสักนี้เป็นวัดภูที่เก่าแก่มานานเนาะ งามงาม แบบของที่ว่าจังไดวัดเก่าแก่ มีแต่หินมีแต่พิเลอนี่แหละ จะ มิได้มีครูบาอาจารย์อยู่เนาะวัดภูนี่เนาะจะเป็นวัดฮ้าง วัดเก่าแก่ วัดตั้งแต่สมัยบูฮาน ช่วงนี้กะเป็นช่วงโควิดแน่ ก็เลยมีนักท่องเที่ยวน้อยเนาะ ดาก็ถือโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาไหว้วัดภูจำปาสักเนาะแล้วพาทุกคนไปไหว้พระ ไปไหว้วัดภูเนาะ อ่ะทุกคนไปนำกัน ทางหลังทางทางขึ้นมาเนาะจะมีต้นตาลงามๆ
อยากกินเมื่อย
ผู้สาวขี้ข้านนี่ ทุกคนมาเบิ่งผู้สาวขี้ข้านย่างนี่นะ <laughs> สาวนางขี้ค้านเนาะ นี่ นางทาเป็นนาคีอยู่นี่เด้อ เป็นอีหยังเกาะนาคีหาซื้อนั่นเลยก็นางเอกนะ แก้วหยังเกาะ คำแก้ว เป็นอีคำแก้วอยู่ฮันเดอร์ เดี๋ยวไปป้าได้นี่
นี่ขึ้นหอดนี่ก็ฟ้าเงาฝนตก
ฮอดพุ่น ว่ามีคนอยู่บ่อยู่พุ่นน่ะ
ดู อืมจะพักกู
พุ่นทุกคนบอนเฮาจะขึ้นไปไหว้พระนะบอนมีอันหลังคาแดงๆพุ่นแหละ
จะขึ้นไปเทิงก่อนนะ
บ่ไปไหว้อยู่ลุ่มก็ได้
อยู่หมองหันเลย
จะพักปูหรือบ่
ที่บองนั้นเนาะ
ในปูมาท่า
ที่มันจะพ่อกูปะทะ
แม่พ่อก็มาทาด ขอเลขก็ได้บ่
เลย
อยากไรย่างโคนน้ำพื้นกันละ
ข้อยังไงเบิด
ขอผัวก็ได้บ่
ได้ดิ ขอ
<laughs> ขอลูกขอผัวก็ได้บ่
เจ้าบัดนี้จะได้หลังจากจะได้ดูอันจะมาแก่บ้าเอาของมาแก่ว่าสิลูกใหม่กับยามา
บ่ ขออยากได้เงินเด้
แก่ไว้เงินกับค้อนเพิ่น
ขอน้ำเพิ่นก็ได้เนาะ
ด้วย ด้วย
จ้ามีไก่นำเที่ยวเนาะ อันผู้บ่าวผู้สาวน้อยเนาะพานำเที่ยวเนาะ ลาอยู่บ้านนี่เลยบ่ล่ะนะ
โดย โดย
เอ้ยพ่อแม่เฮ็ดพิเลยสะ
ร้านอยู่นั่นไม่ใหญ่เนี่ย
น้ำแม่ใหญ่
โดย
แม่ใหญ่อยู่ใส่นะ
ไม่ใหญ่ด้านที่เพื่อน
อยู่เฮือน มาหยังมานี่นะ
ด้านมาพาแขกไป
เออพาพาแขกไป นี่เพิ่นเป็นไก่เนาะแต่น้อยเลยบ่เลย เยอะมากอนาคตไก่เลย เป็นไก่นำเที่ยวเนาะ
โดย
นำเที่ยวประเทศลาว ซื้อนั่นเลยนะผู้นี้นะ
ร้านซื้อหนึ่ง
ซื้อหนึ่งอันนี้เด้
อ้อย
ซื้ออ้อยเป็นเป็นเอ้ยน้องกันบ่
โดย
เอ้ยกับน้อง
แล้วเป็นอ้ายเลย
นาย
แปดปีคือกัน
เออ แปดปีคือกันอ้าวเป็นฝาแฝดบ่
บ่
เป็นพี่น้องกัน
แม่แม่ใหญ่ด้านเป็นแม่แม่เพื่อนด้านแม่แม่เพื่อนเป็นป่าด้าน
อ๋อ
คนโทรมา
ลูกพี่ลูกพี่ลูกน้อง
คนโทรมา
ย่าย่าเขา ไปทางเดินล่ะ
ทางนี้จะบ่มีบักหยา
อ๋อทางนี้บ่มีบางยาเนาะ
ทางนั้นมันเอี่ยวมันเอี่ยวมันเอี่ยวไกล
เออ
บักหยา มา เอ้ยมือน
เอ้ย <laughs> ไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะทุกคน อ่านักท่องเที่ยวก็มีหลายเนาะไกด์นำเที่ยวเฮากะ อันสาวน้อยบ่าวน้อยเนาะพาเที่ยวเนาะ ไป ปีน ก่อนเฮาจะฮอดอ่าบ่อนไว้
หอดเนี่ย
ฮอดแล้วบ่อนใดล่ะ
นี่ที่กระจกสีแดง
เอออยู่คันจองสีแดงนี่เนาะ นี่ เฮาจะฮอด บ่อนไหว้พระขอพรเนาะ อยู่นี่ โอ้ย
ไก่
โอ้กระเดียวว่าเม็ดคนละ
มาลูกมามาผูกแขนต่อยอด
แม่สิมัดแขนให้จ้ะลูก
ปลุกละได้
นี่นี่เอาตัวนี้อันเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะลูกเอามา
เอา
แม่สิมัด
จับไป
นางเด้อ
เอือเปีย ไปไว้แล้ว
โอ้จะนั่งถ่ายรูป จะนั่งถ่ายยังบ่เป็นหยังเลย อันนี้ไม่ขอดเออไม่ขอดนี่เด้เด้เด้ขอดลูก
ใช่แม่ไม่ขอ นี่แต่ว่า
แม่นน่ะลูก เออ ป่าปีป่าเตือนเพิ่นหัวสิน เพื่อไปเพื่อมาเนาะน่ะเนาะ
บังแล้ว
เอามันยากเลยเด้ สุขดีเด้อลูกเด้ออยู่ดีมีแห่งว่ากูกดเด้อลูกเดินทางตลอดปลอดภัย
ปกติแล้วอยู่เทิงจะมีพระอีเนาะแต่ว่า
แม่นแม่นแม่น
มันค่ำแล้วเฮาก็เลยไม่ได้ขึ้นไปไหว้เนาะ
แม่นพวก
ฝนก็กำลังละตกแน่เฮาก็เลย ไหว้แต่วัด ไหว้แต่พระใหญ่อยู่ลุ่ม
เออแม่นแม่น
พระพี่เลยก็แม่นี่นะ เพิ่นฮ้องว่าพระเพิ่นก่อนนี่นะ
พญากรมท่า
อ๋อพญากรมท่า เฮาจะไหว้แต่พญากรมท่าเนาะ โอ้ อันนี้เป็นของ
ดันตีเอาลูกเอ้ย ขอพรน้ำเพิ่นอยู่ดีไม่แห้ง เย็นเป็นสุข
งับออก
ของดังๆม
ไม่ได้เห็น เห็นอืมจะอวยแม่
ไทยเพิ่นบ่ได้ไทยเห็นหนาบ่ได้
เห็น ก็งับปากไป
ตอนนี้ดากะ ไหว้พระแล้วแล้ว ดากะล่างย่างกลับเนาะค่ะกลับมือ วัดผู้เนาะผู้เลิกเคยมาจะฮูเนาะ จะเป็นลักแบบนี้ ลักแบบนี้จนสุดเนาะมีฮู้ว่ามีจากลักดากะมีฮู้คือกันเนาะ ผู้เลิกฮู้กะคอมเมนต์บอกดาหน่อยเด้อ งามงามได้ อันธรรมชาติ ช่วงฤดูฝนมันจะเขียวงามแบบนี้แหละผู้เลิศเยอะอ่าถ่ายรูปงามจะได้รูปงามๆนะแนะนำมาช่วงฤดูฝนเด้อ อันนี้ก็คือจะเป็นวัด บริเวณวัดเนาะ วัดเก่าแก่ดาวละมุนเฮเบิงซาซาเด้อทุกคนเด้อ นี่ เป็นวัดเก่าแก่เนาะมีสอง มีสองหลัง ฝานั้นกับฝานี้ งามทุกคน เนี่ยอันนี้คือบริเวณวัด บ่อนบ่อนกระเจ้ามาถ่าย หนังมาถ่ายละครนาคีเนาะอันนี้แหละ วัดภูจำปาสัก สำหรับ คลิปนี้กะดาขอจบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดาในเด้อ ขอบใจทุกๆคนเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามดามาตลอดเนาะฝากติดตามผลงานดาในเด้อบ๊ายบาย